อืม ดีมาก
ช่องนุ้งนิ้งมาแล้วจ้า ลงคลิปทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นและวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นอย่าลืมมาติดตามรับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องหนูนิ้งมาแล้วจ้า วันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษมาก แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวขนมที่ฮิตฮอตนะคะ เมื่อนานมาแล้วนะคะ อะไรที่นานมาแล้วเราจะเอามารีวิวให้หมด เพราะว่าแรกๆเนี่ยคนมารีวิวเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดู เดี๋ยวคนไม่ดูกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วคือมันเก่าแล้วไง เขาก็เลยไม่เอามาทำแล้ว เก่าสำหรับใครใหม่สำหรับเรานะจ๊ะอันน่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมารีวิวอะไร วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยจ้ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมมันคืออะไร เห็นเปล่าไม่ มันคือขนมโมจิหยดน้ำ ซึ่งเราเคยกินไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆใน YouTube ดูนะคะ <laughs> อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนี่คือขนมโมจิหยดน้ำ ซื้อได้ที่เซเว่นราคา ยี่สิบห้า บาท เออ ใครอยากกินนะ เวลาร้อนๆเวลาอะไรแบบนี้ ยิ่งแบบอากาศตอนนี้คือฝนตกบ้างร้อนบ้างอะไรอย่างกินแบบนี้ก็ชื่นใจ เออ ขออนุญาตแกะเครปหนึ่ง มันคือวุ้นสำเร็จรูปผสมผงบุก ซึ่งเคยกินไปหนึ่งครั้งถ้วน รสชาติมันแบบชื่นใจ กลิ่นมันแบบอันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าที่มันอยู่ในน้ำตาลทรายแดงหรือเปล่า เขาน่าจะเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงนะ ที่มันอยู่ในเฉาก๊วย ซึ่งเรากินเราก็รู้สึกชื่นใจว่ามันหวานๆเย็นๆเนาะ อืม ตัวนี้รสชาติก็จะหวานหวานเค็มๆ รู้ได้ไง เคยชิมแล้ว <laughs> วันนี้อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ซึ่ง มีช้อนไหมเนี่ย อ่า เราจะมาทำแบบนี้นะทุกคน แป๊บนึง ขอหาช้อนก่อน เรามีช้อน ช้อนสำรอง ช้อนสำรอง ก็คือเราจะเอาฝาอีกด้านหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ย มาใส่กับอันนี้นะ อันนี้เราจะคว่ำบรุ๊บไปอย่างนี้เลยนะ โอเค เจาะก่อนแป๊บ คือตอนแรกอ่ะ เราก็เคยแบบเทใส่ลงไปเลย เทอันนี้ใส่ลงไปในนี้เลย ซึ่งไม่พอจ้ะ เราไม่พอจ้ะ มันใส่ไม่พอจ้ะ แล้วมันดูแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ากิน ขออนุญาตใช้อันนี้มันแกะยากนิดหน่อย โอเค อืม โอเค วุ้นมันก็จะหน้าตาแบบใสๆแบบนี้เลย เราก็จะเทลงไปนะคะ บับว้า เป็นโมจิอยู่ในนี้แล้ว นี่น่ากินเปล่าน่ากินเปล่าเดี๋ยวเรามาใส่ทุกอย่างกันเลยจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำซอสมันนะ ไม่รู้ว่าน้ำอะไรเหมือนกัน แต่ว่า มันเป็นน้ำซอสสีน้ำตาลน้ำตาล ออกแบบมาสไตล์ในญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง นี่ น้ำตาลทรายแดงจ้ะใส่ลงไปเลย ไม่รู้น้ำตาลทรายแดงหรือเปล่าขอโทษนะคะ ถ้าเกิดแบบพูดผิด <laughs> มันก็คงจะเป็นน้ำตาลทรายแดงเลย เรียบร้อยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามากินใกล้ๆกัน มาหลังจากที่ใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากินกันจ้า กินกันนะจ้า อืมผงๆอันเนี้ยเขาใส่ถั่วมาด้วย ฉันลืมบอก เพราะว่ามันมีกลิ่นถั่ว มามาลองชิมคำแรกกัน แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ ลองชิมคำนี้นะ อืม อร่อยอ่ะ โคตรอร่อย อยากให้ทุกคนได้ฟัง รอแป๊บนะ อืม ดีมาก กินอันนี้แล้วมันรู้สึกสดชื่นเหมือนแบบ หายเหนื่อยเลย ใครทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ กินอันนี้นี่ สุดยอด วุ้นของมันนะ มันก็จะมีความหนึบ แต่ว่ามันจะเป็นวุ้นใส รสชาติมันจะไม่มีรสชาติอะไร ที่มันมีรสชาติก็เพราะว่าน้ำน้ำสีดำๆเมื่อกี้ มันเป็นรสชาติของถั่ว หวานหวาน ใส่น้ำตาลทรายแดง มีกลิ่นหอมถั่วนิดนึง อืม ฟิน เดี๋ยวเราจะกินคำเดียวใหญ่ๆเลย อืม ชื่นใจ อร่อยมาก สำหรับวันนี้นะคะ มันก็จะเป็นโมจิหยดน้ำที่อร่อยมาก ซึ่งเราชอบ ส่วนใครจะหาไปลองซื้อด้านได้ที่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีทุกอย่างจริงๆ ราคาไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้า บาท <coughs> ไม่แพงเพราะว่าเรากินได้ เหมือนกับกินน้ำเลย น้ำพวกน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย ปกติเราจะกินน้ำหวานมากกว่าแต่ว่า ช่วงนี้เรางดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหมือนจะกินหวานเกินอย่าเป็นเบาหวาน <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจตามใจนุ้งนิ้ง แล้วก็ ทอกทอก ทอกทอก ทอกทอกก็หนูนิ้งมาละจ้า ไปเจอกันได้นะคะ ไปติดตามกันได้ ไปดูกันได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาใหม่ในคลิปหน้านะคะ อี พี หน้าจะมาทำอะไรก็ มาติดตามกันนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว